สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้อยๆ Chosen Brand นะคะ ช่องของเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกระเป๋า Chanel เอาใบต่างๆมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าสะพายแล้วเป็นยังไงใส่อะไรได้บ้าง ก็คิดว่าคลิปของก้อยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะ แล้วก็สามารถติดตามก้อยเพิ่มเติมได้ที่ IG ก้อย_shopping แล้วก็ Line @chanel_chosen นะคะ วันนี้เนี่ยก้อยก็เอาน้อง 22 มานำเสนอเหมือนเช่นเคยนะคะเผอิญว่าได้น้องที่เป็นคนละสีมาก่อนหน้านี้ก้อยรีวิวตัวสี rose gold แล้วก็สีคาราเมลไปแล้วนะคะ ใบอันนี้ก็จะเป็นของคอลเลกชัน 22B นะคะ ก็เป็นสีม่วง Burgundy เนาะก็จะเป็นออกแนวแบบว่าสีขรึมๆหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ออกแนว fall winter แล้วก็สี Burgundy ก็จะเป็นสีคลาสสิกของ Chanel อยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู ก็ถ้าใครยังไม่เคยดูกันจะทวนไซส์ให้นะคะ ว่าอันนี้คือไซส์ small นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 12 แล้วก็ส่วนสูงก็ 12 นะคะ แล้วก็ตรงฐานเขาตรงนี้จะประมาณ 3 นิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวสายจะอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วนะคะ ด้านหลังก็จะเรียบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะทำจากหนังวัวเรียบนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบาแต่ว่าทนทานนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก ส่วนด้านในเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ด้านในก็จะเหมือนกันนะคะ คือเป็นผ้าเนาะ แล้วก็ตีตารางเป็นแบบตารางของ Chanel นะคะ เป็น Diamond Quilted แล้วก็ตรงนี้จะมีซิป 1 ช่อง ซึ่งซิปตัวนี้นะคะ ก็ใช้งานได้จริงใส่อะไรได้บ้าง เช่น ตลับแป้งนะคะ ใส่ได้ โทรศัพท์นะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ AirPods กุญแจรถนะคะ แล้วก็ลิปสติก ใส่ได้เพราะฉะนั้นของที่จำเป็นเราจะอยู่ในซิปหมดแล้วนะคะ อีกด้านก็จะโล่งๆไม่มีอะไรนะคะ ก็เป็นแค่ serial plate อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านในเขาก็จะมี strap ให้ นี่นะคะ strap เอาไว้เกี่ยวกับกุญแจรถกุญแจบ้าน หรือจะเกี่ยวกับกระเป๋าที่เขาให้มาตัวนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยไซส์เขาก็จะเทียบเท่ากับประมาณ O case 8 นิ้วนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความกว้างกว่านิดหน่อยนะคะ สูงกว่านิดหน่อย แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นแบบถ้าปกติ O case อันเนี้ยเขาจะเป็นคาเวียร์เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็จะมาด้วยความที่เป็นหนังวัวเรียบ แล้วก็ด้านในก็จะบุด้วยผ้าตาราง แล้วก็เป็นสีเดียวกับกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นสี Burgundy ซึ่งจุได้เยอะมาก ใบนี้เนี่ยก็คือใส่ได้ทั้งโทรศัพท์นะคะ ตลับแป้งนะคะ กุญแจรถ AirPods แล้วก็พวกลิปสติกอะไรพวกนี้คือใส่ได้หมดเลย ปิดได้เก็บทรงนะคะ คือใบเนี้ยมูลค่าของเขาก็เกือบๆ 30,000 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของการซื้อ 22 คือได้ใบใหญ่แถมใบเล็ก แล้วก็มีตัวนี้เอาไว้เกี่ยวนะคะ เพื่อที่จะประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นก็ได้ หรือว่าจะเกี่ยวไว้ในกระเป๋าของ 22 ก็ได้ หรือว่าเราจะเหน็บแบบนี้นะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอกไปแบบเซเว่นหน้าปากซอย หรืออะไรไวๆไปธุระไวๆก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวกระเป๋านะคะ เขาก็จะมีแป๊กๆอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้แบบว่าเวลาเราปิดหรือเปิดแกะออกแบบว่าหาของง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบไซส์เนี่ยก็คือไซส์เทียบเท่าความสูงเท่ากับนิตยสารนะคะ ก็คือสามารถใส่ลงไปได้เลย หรือ จะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ หรือว่าถ้าเทียบไซส์ iPad mini ก็คือ iPad mini คือจิ๋วลงไปเลย ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสะพายให้ดูนะคะว่าเป็นสี Burgundy แล้วเวลาสะพายจะให้อารมณ์ยังไงบ้างค่ะ วันนี้ก็คือตั้งใจแต่งตัวให้แบบเป็นลุคชิลๆนะคะ ก็คือเป็นแบบกางเกงขาสั้นนะคะ เพราะว่างวดก่อนใส่เป็นกางเกงยีนแล้วก็ใส่เป็นชุดทำงานแล้วนะคะ วันนี้ก็จะลองแบบเป็นกางเกงขาสั้นดูนะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่า 22 เนี่ยจะต้องแต่งตัวชิคๆเนาะ อันนี้ก็แต่งตัวมาแบบสบายๆนะคะ แล้วก็ดูว่าถ้าวันธรรมดาเราอยากจะใส่สั้นๆ แบบว่าเฉยๆ ไม่ต้องแต่งตัวจัดก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเรียกว่า 22 เนี่ยเอาอยู่ในทุกลุค อันนี้ที่ก้อยใช้อยู่นะคะ ก็คือเป็นไซส์ small นะคะ ก็คือเป็นไซส์ที่แบบ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริง เวลาสะพายนะคะ เราสามารถที่จะถือแบบสองสายแบบนี้ หรือว่าจะปล่อยสายหนึ่งเอาไว้ก็ได้นะคะ เพื่อให้มันเป็นการตกแต่ง แล้วก็มีเหรียญตรงนี้เอาไว้ตกแต่งด้านหน้านะคะ แล้วเราก็สะพาย มันก็จะเก๋ไปอีกแบบนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบปัดไปข้างหลังให้ดูมีความชิลๆมากขึ้น ด้านหน้าก็จะเป็นแค่สายแบบนี้ ด้านหลังก็จะแบบ ดูแบบ เก๋ๆเก๋ๆแบบไม่ตั้งใจ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวน้อง 22 สี Burgundy ประจำคอลเลกชัน 22B นะคะ ก็ตั้งใจเอามาให้เพื่อนๆดูว่าสี Burgundy ที่ออกใหม่ในคอลเลกชัน 22B เนี่ยสะพายแล้วเป็นยังไง แล้วก็แต่งตัวแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้ชิคมากเนี่ยก็เอาอยู่นะคะ เรียกว่า 22 เนี่ยสามารถเข้าได้กับทุกลุคเลยนะ แล้วก็เป็นใบที่ใช้งานได้จริง ก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆชอบสีไหนควรจะรีบตำนะคะ เพราะว่าคอลเลกชันเขาเนี่ยก็จะแบบมีแป๊บเดียวในสีนี้แล้วก็หมดแล้วหมดเลย เขาก็จะผลิตสีอื่นต่อนะคะ ก็เรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสม พวกChanel สีต่างๆนะคะ ก็เหมือนเป็น collector piece อย่างหนึ่งได้เลย แล้วก็ถ้าแบบเล็งไว้อยู่แล้วเนี่ยแนะนำว่าให้รีบตำนะคะ เพราะว่าราคาเขาก็จะแบบพุ่งทะยานไปเรื่อยๆ คือถ้าเราชอบเนี่ยรีบเลย แล้วก็ถ้าเจอสีไหนก็ตำได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นใบที่ฮิตที่สุดในปีนี้ แล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วก้อยคิดว่าเทรนด์กระเป๋าใบใหญ่มันก็กำลังจะกลับมานะคะ คือเหมือนว่าปีก่อนๆเนี่ยเขาอาจจะเน้นแบบพวกกระเป๋า accessory เล็กๆที่ดูเหมือนจะแต่งตัวใช่ไหม แต่ว่าปีนี้เขาก็จะเน้นเรื่องของใบที่ใหญ่แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็เน้นกระเป๋าที่แบบมีความยูนิเซ็กซ์มากขึ้นค่ะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนะคะ ก็คิดว่าคลิปของก้อยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามก้อยๆจุดช้อปปิ้งนะคะ เป็น IG แล้วก็ Line @chanel_chosen ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ